โอ้เพนทำไมดีเทลเลยเนาะใช่อยากปลูกให้ได้กินเหมือนเขาแต่มันยังไม่ออกลูกเยอะเนี่ยดูสิมันดกมากดกหมายดกกายดกกองเนาะดูสิเห็นชัดจนเพินเนาะลปเดินดูนะโอ้โหพี่กายดูซิไอไอไอพวงนี้นะเพ่ะเพิ่มฮะโอ้ยไมาแต่พวกนี้ยังเกไปบ้างแล้วนะโอ้ยฮะโอ้ย เฉพาอพวงนี้เออก็บอกว่าให้เก็บใบมันจะได้มาดูนะผมไม่เคยปลูกเก็บ้างแหละถ้าขยันแก่ไม่มีเวลาเนาะห้ามจะกินเหรอโอ้ยในพวงจะมโชว์ซิโชว์ซิเยอะแยะเลยดกจริงดกจังดกมากมายไก่กองเนาะพาชมนั้นอูกที่นี้ไปดูนู่นซิซิี่ฝั่งนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะทางนู้นมันขึ้นไหมขึ้นไขเนาะ ลูกชายเขาเหรอจ้าชนะมันอยู่บ้านเหรออยู่บ้านไม่ได้ไปไหนหรอกดูสิอุ้ยฐานนั้นนี่นายนี่ปลูกผักบุ้งเหรอผักบุ้งอันนี้ก็เขาปลูกใหม่อันนี้นี่ยงามนะเพนเนาะจานี่ไอ้ยังไม่อันนี้ยังยังไม่ไม่ขึ้นเนาะยังยังไม่ขึ้นเขาปลูกใหม่แต่ดูเขาบำรุงต้นมันอ้วนจนใหญ่ขนงออมแม่นะนะจะต้องมือหนงออมเนอหนูแม่นหายไปทอดมือสันผักกระแยงผักกระแยงใช่ไหมเนี่ย อย่าดมดูสิดูปเป็นกับเขาใส่ปุยถึงได้สวยไม่รู้สิสวยงามมากเลยเนาะฮะยมด้านมันเกิดเนี่ยผักกระแยงดูสคุณผู้ชมดูสวยงามมากเลยไก่กี่แยงตลาด้หรืกี่แงงโอ้ยดูยมอมดมดูสิยิบอมดมดูสิฮะอมดมดูสิดมดูสิเนี่ยใช่กระแยงไว้ใส่แกงอมแกงอะไรสารพัดแกงเนี่ยถ้าผู้ชมดูสิอู้ได้งามมากมายไก่กองเลยเนาะ รูบรรยากาศสวยงามทีเดียวเนาะร้านไก่มีสุกอ่ะไก่มีสุกเออจากเมื่อก่อนทําปลาแล้วก็ทํานั่นเดี๋ยวนี้มาทํำปลาตามูหรือหม้อลกตามต้องฉีดฮอร์โมนอะไรด้วยบ่เออพี่กาต้องฉีดฮอร์โมนได้ไหมเออไม่ต้องเลยธรรมชาติเออทำไมมันออกดีเนาะนั่นแหละสิดูนมือออกดีจังเนาะมีท่านผู้ชมเส้นทางมามาทางนายพี่เพนมาจากทานายอะางเส้นทางบอกเส้นทางลูกค้าสิ ฝั่งนี้มาจากท่าไหนนี่ฝั่งนี้มาจากบ้านยางขำเท่าอ๋อยางขำเท่าสะพานมิตรภาพมิตรภาพอ๋อนี่มาจากทางชนกลุมให้ดำกรอปลูกล้างยังไม่ออกไปดูรูดีกว่านี่ออกแล้วทางนี้ออกแล้วนี่ออกจะมันออกโอ้ยออกแล้วล่ะใส่ต้นเดียวบทำไมมัใจางดูจีเลยน้องมันแตกแขนงแตกแยกเยอะขันยมไม่มีมันใจงอย่างจีแม่งเพ่นบอกแากขันยมเป็นอะอย่างจีเจ๋อเวลาเงยแต่วุ่นอีกกลดเนี่ยเวียมัน อันนี้มันขึ้นจากมันเตกแขนงเนาะดูสิแน่เมื่อมาเดิมเองเบย์เหลืองเหน็ดเนี่ยไอ้มันออกเยอะดีเท่นี่เนาะดีเทนี่เฮ้ยเผาด้วยเอาไปทิ้งเดี๋ยวขยะไปจุ่มต่อตะมืนต่อเตี้ยไปดูนู่นดีไปฝั่งนู้นอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมมาดูมาชมสวนแปลงผักสาบเนาะผักอินูนโอ้ยบจุกเหินนี่โอ้ยเหน็ดดกดกดกจิงดกจัง ดกดเบ็ไม่ต้องเตรียใจใครเลยดูสิโอ้พี่เพนดกมากมายไก่กองเนาะแต่มีเ้าจองมาแล้วเนาะลูกไปจับไปจับพวกนั้นสิดูจริงดูจังโอ้โหท่านผู้ชมดูสิดูพวงนี้สิเนาะเพนเนาะเยอะเลยเยอะจริงต้นเด็ดใบบางเดด็ต้องเด็ดใบบางอย่างทิ้งเนาะมันจะได้แบบสมบูรณ์เนาะกิมโซ่ไอ้ปลา ค่ายฮโดนเลสงามมากมายกันพอกขีมือเมื่อนี่รอเนี่ยโอ้ยเพลินนู้นแตเคยตัดต่อจิตรลอนอ๋อนี่เบล์ต้นนี่ดูสิอันนี้อะไรนะนี่อันนี้ในทุ่วงปีนี้คืออะไรนี่แตงเนาะแตงกวาจ้าเขาปลูกใส่ถุงเลยอ๋อเขาใส่ถุงไปเลยจ้าบรรยากาศดีเนาะเพนเนาะดูสิท่านผู้ชมวิจยิ๋ะเอาไปจระเลข้นี่เลยเงินระบาทนะนี่บรรยากาศดีเนาะดีมากเลยท่านผู้ชมดูบรรยากาศ ข้างนอกจะเป็นสระเลี้ยงปลาเนาะอันนี้สระเลี้ยงปลาเป็นบ่อปลานัอะไรอุภักบุญงามๆดูสิมันลอยในน้ำน่ะนึกว่าอะไรชิ้นหัผักบุ้งกีด้วยกีโยมดามะพันกีด้วยกี่นะเออกิ้ยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวน่ะมีพันของเขาดูกระเพราสิดูใบกระเพราว้าวไม่เห็นใบคะแนนกีอะไรเหรแน่ดูสิดกมหาดกเลยนี่ดูอันนี้ตามมาเลยนี่เจอโอ้ยมาตามมามาตัดไรมาตัดไรเออ นี่เนาะแค่สองพวงนี้น่ะโอ้โหว่าท่านผู้ชมเออวิ่งไม่บัดไม่ไหวจริงๆเยอะมากเลยแหนดูซิออกเยอะมากเลยเออเนาะติดโชว์ตัวที่เราลังมองทถลุตระถลุตระเด็ดไปโอ้โหวิ่งงามมากมายกายกองมโหระทึกสวยจริงสวยจังมากเลยเนาะ ดกจริงดกมากมายเหลือเกินท่านผู้ชมดูสิผักสาบน่ะโอ้ยโเนยม่นเพ็ดเนาะแกบอกแล้วก็ไม่เคยได้มาบอกพี่เมียนไปดูผักสาบที่ไร่ที่สวนผมบ้างว,ว่งงาบ่างนั้นถ้เาเราเนึกอไปตรงไหนตรงไหนก็ไม่เคยเห็นว่างนั้น่ะที่ไหนได้ดูกองนี่สิ ตรงนี้กำลังแต่เล็กๆเยอะมากมายกายกองโหระพึ่จริงๆเนาะแน่เอามือแน่ยเครืองนเยอะแยะเออเต็มเครื่องเลยเนาะโอ้ยเยอะจังเนาะดีจังเพลินเนาะเราได้มาเที่ยวชมเนาะพามาชมก็เดินทางมาดูได้ท่านผู้ชมมีร้านขายอาหารด้วยเนี่ยแนวเพล่เพลงองค์พ่อเด่นซาบเล่เพลเรน่ะมัน้อง อมทายปิเจตเคยเอานุแฟร์นอมต้นใสวิตเออี่อังวนกี่ต้นครับพี่ชายนี่ไงอังวนโอ้อังวนมันมันรักษายากไหมรักษายากรักษายากท้าไม่ยากไม่ยากใช่ไหมนี่อังวนดูสิท่านผู้ชมตอนนี้มาเสริมด้วยอังวนเพิ่มเติมอีกเนาะใช่เดี๋ยวเอาวให้เต็มสวนไอไอนี้พันนี้ที่พันเออเออไหนอ๋อนี่ไงใส่อะไรไม่รู้น่ะ เพิ่งมาจาับซิชื่อพันอะไรเนี่ยไ่มัดแชฟมีไงชื่อพันเขามีชื่อพันโอ้ยท่านผู้ชมดูเอามันหลายต้นเลยเนี่ยหนึ่งสองสมสี่หหกโอ้หลายเลยแหละโอ่งมาชมได้เดินมาชมไม่ต้องไปไกลผักสาบเยอะมากมายไกลกองเหลือเกินดูสิท่านผู้ชมจา๋าเนี่ยดูสิ อยดกมากมกายกกลโกงแต่เจ้าของบอกว่ามีคนจองไว้หมดแล้วน่ะโอ้โห,โ,หโ,หโหลโหลละร้อยท่านผู้ชมโหลละร้อยนั้นเนี่ยร้อยี่สิบบาทไม่ได้ใจว่าแล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจเรากินดกจริงดกจังดก,าก,ดกมากดกไม้เหลือเกินก็บอกว่าเลี้ยงง่ายไม่ต้องบํารุงอะไรมากมายอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรธรรมดาแล้วก็จะมีฟางนะครับลงไปใส่ในรองกับพื้นกับท่อน,นะครับ ท่อน้ำท่ออันซีเมนต์นะครับนำมาก็มาใส่ดินเติมไปด้วยฟางนะครับเท่าที่สังเกตดูแต่เจ้าของเข้ามาได้มาคุยเขาอยู่นู่นให้ผมเดินชมดูสวยสวยสวยมากมายไกยกองเหลือเกินแล้วดกจริงดกจังด้วยลูกกำลังงามกำลังหมดูสิท่านผู้ชมโอ้ยดูสิเห็นไหมโอยลูกงามงาม งามมากมายกายกองเห็นพี่ไก่บอกว่าเขาจองไว้หมดเลยว่ามันเต็มบูสิผมไม่เคยมาเจอมาสัมผัสท่านผู้ชมโอ้โห,โโหดุกมากมายกายกองเหลือเกินอันนี้จะเป็นสระน้ำที่เขาเลี้ยงปลาที่เวลาเขามีกิจกรรมเขาจะจำหน่ายขายบัตรนะครับแล้วก็ เซียนเบ็ดเซียนเหก็จะมาหวานแล้วก็จะมาจับปลาเป็นประเภทปลานินใหญ่ๆแล้วก็เสียค่าบัตรแล้วก็นําปลาไปวานเหก็ได้ไปนี่ครับท่านผู้ชมติดกระน้ํามูลตรงไปก็จะเป็นแม่น้ํามูลท่านผู้ชมน้ํามูลวยบรรยากาศดีมากเลยสุดยอดเลยดูดกจริงๆดกมากดกไมก้โดด แต่เขามีวิธีบำรุงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องไปสอบถามเขาอีกที่นึงอ้ยดกมากดกหายดุกเหลือเกินอ้ยมันเตกเก่งเตแกแขนงมาดูสิเก่งมากเลยเขาทำได้แบบอยู่ติดถนนเลยเข้ามาชมได้เข้ามาแต่ว่ามามก็ไม่เพียงพอเนะาะเพราะทราบว่าเขามีคนจองหมดแล้วรอที่จะเก็บให้ลูกค้าเท่านั้นเอง ดกเนี่ยมันดอกเนี่ยดอกมันกํลาลังดอกตามมาท่านผู้ชมดอกตามมาก็มีนี่ดกจริงดกจังดูสิดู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 นี่สิเห็นไหมห <c oughs> ดีจังเลยเนาะ พี่การณนี่ลองมีมีปลาไหมเนี่ยมีปลาไหมบ่โอ<ฮ>้ยบรรยากาศนึกว่าเป็นดูสิทุ่งนาโอ้ยดีจังเลยมีบรรยากาศท่านผู้ชมนี่อันนี้ยังอยู่ในถุงอีกพร้อมที่จะนำไปปลูกเสริมเพิ่มเติมอีกดูสิ ท่านผู้ชมจา๋าเนี่ยดูสิอันนี้ในถุงพี่กากในถุงนี้บบขายแล้วว่าให้จะ,จะรับปลูกเพิ่มเติมต่อขายจา้าเขาขายถุงลรอ้อยคุณมาเอาสต้นนะอ๋อเหรอพันเดียวกันใช่ไหมท่านผูน้ชมก็มาซื้อได้ไปขยายพันธุ์ได้นะครับไปปลูกที่บ้านได้ถ้าไม่สะดวกเราก็นำไปปลูกขยายพันธุ์ที่พื้นที่สวนเราได้เลยะะดูสิ เนี่ยต้นเขาเขาปั่ฉ่ำไปแล้วแหละสวัสดีครับโอเคนี่ท่านชมเห็นไหม,มดกมากเลยพี่กายเวลาปลูกกี่กี่เดือนแล้วเนี่ยมีลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ยได้อ,อลูกมาเป็นเดือนแล้วเหรอโอมดะอออกตล้ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมจ๋าอ้บรรยากาศดีมากเลย เนี่ยมาเทียชมได้เด้อมาหาซื้อนำกล้าไปปลูกก็ได้นะครับผมเนี่ยบุบรรยากาศในสระก็มีบ่อปลาก็มีปลาเยอะที่เดียวหูยงามจริงๆง,งามมากมายกายกองน้องทำอะไรก็ทำกับข้าวแล้วลูกชายทำกับข้าวบ่ปลาปลาได้มาจากไหนวันทุ่งไหนแ<า>ม่น ไปลงไปดูสิไป,ปออไปดูปลาก็ทำปลปา,เ,า,ปาเป็นไนออม่ใจแก่ทำลมไปชามแล้วเขาคล้องไปข้างนอกท่านผู้ชมดูสินี่บรรยากาศรอบนอกอันนี้ตน้ตน,นต้นอะไรต้นกระยวงเหรออ๋อเนี่ยดูสิไหนปลาได้ปลามาจากที่ไหนบอกไปเลื่อนเลยสิได้ปลาจากที่ไหนนะครับพอดีครับผม โอ้ยปลาเนี่ยอร่อยท่านผู้ชมเนยปลาตัวนี้นะมีคันไม่ลูกไม่มีไข่เนาะเห็นไหมอยู่ทุ่งนาก็จะมีอปลาแม่น้ำมูลสดๆโอ้ยสวยจริงๆตัวเบ้อเร่เลยเนี่ยปลาสดๆอยากกินอยากกินปลาก็ได้ปลานี้งไงในกะละมังก็มีท่านผู้ชมดูสิโอ้ยปลาทางนั้นเราหมากลืมฉันทำไมเนี่ยปลาท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศแถวสารบ้านเราให้ผู้ชมดูสิโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยโอ้ยจะลมโอเคผู้ชมอันนี้เก็่ภาพรบรรยากาศคนี้ก่อนเดอรน,นะครับแต่ใครก็มีด้วยนะครับ